นับจากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ที่กรมทางหลวงได้เปิดให้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 9 จำนวน 4 ด่าน ได้แก่ ด่านทับช้าง 1 ด่านทับช้าง 2 ด่านธัญบุรี 1 และด่านธัญบุรี 2 ปัจจุบันเป็นเวลา 1 ปีที่ได้เปิดให้บริการ ซึ่งผู้ใช้บริการมีความคุ้นเคยกับระบบ และให้การตอบรับเป็นอย่างดี เนื่องจากระบบ M-Flow สามารถระบายการจราจรได้มากกว่าระบบเดิมถึง 5 เท่า ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา โดยเฉลี่ยแล้วมีรถวิ่งผ่านกว่า 110,726 รายการต่อวัน มีผู้ใช้งานกว่า 35 ล้านรายการ สรุปณเดือนกุมภาพันธ์ 2566 มีสมาชิกระบบ M-Flow จำนวน 467,426 ราย แบ่งเป็น สมัครผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน 371,064 ราย ผ่าน Line OA 96,362 ราย จำนวนรถทั้งหมด 559,044 คัน และภายในปี 2566 นี้ กรมทางหลวงจะเปิดเพิ่มพื้นที่บริการ M-Flow อีกหนึ่งสายทาง คือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 สายกรุงเทพบ้านฉาง กรมทางหลวงจึงขอเชิญชวนให้ผู้ใช้บริการ สมัครเป็นสมาชิกระบบ M-Flow เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง โดยสามารถสมัครสมาชิกผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ ทางเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน และ Line OA สำหรับข้อแตกต่างของการสมัครผ่านช่องทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน กับการสมัครผ่านช่องทาง Line OA มีดังนี้ การลงทะเบียน การสมัครผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เป็นการสมัครสมาชิกเต็มรูปแบบ ต้องมีหลักฐานยืนยันตัวตนในการลงทะเบียน ได้แก่ OTP รูปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน รูปถ่ายคู่มือจดทะเบียนรถ และรูปถ่ายรถ ส่วนการสมัครผ่าน Line OA เป็นการสมัครเพื่อชำระเงินอัตโนมัติ เมื่อมีการผ่านช่องทาง M-Flow การลงทะเบียนไม่ยุ่งยาก ใช้แค่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลทะเบียนรถ ไม่ต้องอัพรูป ช่องทางการชำระเงิน การสมัครผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน จะชำระค่าผ่านทางผ่านบัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตร M-Pass Easy Pass ผูกบัญชี หรือชำระเองผ่าน QR Code ส่วนการสมัครผ่าน Line OA ช่องทางการชำระเงินจะรองรับเฉพาะบัตรเครดิตเท่านั้น ระยะเวลาในการอนุมัติหลังสมัคร การสมัครผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ต้องรอ SMS ยืนยันการอนุมัติ ส่วนการสมัครผ่าน Line OA สมัครแล้วใช้งานได้ทันที เรื่องอื่น ๆ อาทิ การสมัครผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน จะสามารถดูประวัติการผ่านทาง และดูประวัติการชำระเงินได้ รวมถึงสามารถเปลี่ยนช่องทางการชำระเงิน และเพิ่มรายการรถได้ ส่วนการสมัครผ่าน Line OA จะมีการแจ้งเตือนผ่าน Line ทันทีเมื่อมีรายการผ่านทาง ผู้ใช้บริการสามารถเลือกช่องทางการสมัครที่สะดวก โดยสอบถามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ของระบบ M-Flow ได้ที่สายด่วน 1586 กด 1 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง